มาแล้วครับตามคำเรียกร้องโปรเจกต์ที่กดหนึ่งกันนะครับว่าอยากให้ผมทำสีขาวเดี๋ยวใส่ล้อ บี บี เอส ไม่ใช่ บี บี เอส เนี่ยใส่ล้อบาบัตบล็อกห้านะครับเข้าไปสปริงโหลดมาแล้วสีทำเสร็จแล้วเดี๋ยวสั่งรายละเอียดเก็บงานอีกเล็กนิดน้อยเล็กน้อยนะครับดูดิ ล้อตอนแรกเป็นสีดำก็พ่นสีบอลกลับมาด้วยเป็นไง น่าจะสวยน่าจะสวยเดี๋ยวรอติดตามชมกันต่อไปว่าจะออกมาเป็นแบบไหนวันนี้ไปใส่ล้อเลยดีกว่าวันนี้ไปใส่ล้อเลย
เสียแล้ว
เรียนแล้ว
ริง
มาดิ
โหลดเพชรนา
ได้
นับก่อนกี่อัน หนึ่งสอง
สี่
สี่อัน หนักปะไม่หนัก เดี๋ยวเรารีวิวสักสิบนาที เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไปรีวิวสักสิบนาทีก่อน
เดี๋ยวไปเปลี่ยนล้อเปลี่ยนสปริง
ล้อบาบัด
เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนเลยเดี๋ยวกลับมาดูกันใหม่
ล้อดำสีไหมยัง
เรียบร้อย
นี่
รออะไรอ่ะนี่ไปใส่เลยนี่เอาไปใส่เลยเนี่ย
อ่าเอาไปจัดทรงก่อน
ใช่ จัดทรงก่อนเลยเดี๋ยวกลับมาประมาณสัก ไม่พรุ่งนี้ก็วันนี้ เย็น
ไปทำอะไรเนี่ยฮะ
สวัสดีครับผมเก่งสามร้อยนะครับวันนี้ได้เอา Benz a170 นะครับและมาร้าน New Peng นะครับ New Peng นี่เป็นร้าน ล้อ จัดแต่งช่วงล่างแล้วก็ตั้งศูนย์เราเอาคันนี้มาครับเปลี่ยนล้อใหม่นะครับจากของเดิมสิบหกเป็นสิบเจ็ดมีสปริงใหม่นะครับสปริงเรา ซื้อมานะครับจะเป็นสปริงโหลด นี่ครับ อ่า ล้อใหม่นะครับ ขอบสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ยางใหม่ของเดิมเนี่ยจะเป็นสิบหก นี่ครับ สิบหก เราเพิ่มไซส์เป็นสิบเจ็ด รับรองสวยแน่นอนนะครับ
ตามใจแฟนคลับครับ Benz A หนึ่งเจ็ดศูนย์ กดหนึ่งมากันบานตะไทย ไม่รู้เลยว่ายอดเงินในบัญชีกูทำได้ไหมแต่รับปากแล้วก็ทำครับ
<laughs>
อันนี้สวยไหมมาหมื่นหมื่น
มือหมุนหมุนเยอะ
หมื่น เสียเวลาพอแล้วมา รถเนี่ยไฟหน้าขัดแล้วล้อแม็กใส่แล้วเดี๋ยวหาฝากลางนะครับ
เออ
แล้วก็ชุดพลาสติกต่างๆที่แตกเราสั่งไปแล้วอันนี้ด้วยสั่งไปแล้ว ต่อไปก็เริ่มภายในเครื่องเสียงแล้วก็มีชุดตรงนี้ด้วย สั่งไปแล้วเดี๋ยวไปเอาชุดตึงตรงนี้เบ็ดเสร็จได้ตั้งสี่เก้าเก้านะแพงหน่อยนะ แต่ก็ทำเยอะนะ
ก็
มี warranty เกียร์ให้ด้วย
เป็นโปรเจกต์ปั้น
แล้วสีก็ทำไปสี่ห้าหมื่นมั้งล้อก็ยางใหม่ ทำล้อใหม่อะไรใหม่ทำไปเยอะมากตั้งศูนย์สปริงด้วยมีสปริงแต่งด้วย เอช แอนด์ อาร์ ด้วย สปริงแต่งอีกอะไรอีกก็เดี๋ยวไล่เก็บรายละเอียดสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะ อี พี สาม จะทำเสร็จส่งมอบรถกับเจ้าของเลยสำหรับใครที่อยากจะได้นะครับถ้าใครอยากจะเห็น อี พี สาม ให้รถคันนี้ขายก่อนแล้วจะเห็น อี พี สาม ครับ
เป็นไร
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ได้ข่าวว่าจะขายเหรอ
ขาย
ขายรถ
มอไซค์จอดอยู่ข้างหลัง
<laughs> ไม่มีไม่มีเงิน
ฮาร์เลย์เดวิสันสี่สิบแปดนะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับผม
โอ้โหไปเลย
ขายต่อ ห้าแสนห้าหมื่น ครับ
ซื้อมา
สี่แสนเก้าหมื่น ขายต่อห้าแสนห้าหมื่น
<laughs>
ครับ